เฉลิมชนพระพันปีสิริกิติ์ มิ่งบพิตรราชชนนีจักรีสมัย มิ่งมงคลราชวงศ์ทรงฉัตรชัย มิ่งหทัยเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาข้าราชการพนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี
มาแล้วจ้า กลับมาแล้วกับโครงการเทศบาลพบประชาชน ที่จะนำการบริการด้านต่างๆ ของเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าถึงประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีมากที่สุด พบการบริการตัดผมสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี การบริการตรวจสุขภาพเบื้องต้น การบริการตรวจสุขภาพในช่องปาก การฝึกสอนอาชีพระยะสั้น การแสดงนิทรรศการ ผลงานของนักเรียน การแสดงบนเวทีของนักเรียน สนุกสนานกับวงดนตรีเพื่อประชาชน การบริการอาหาร เครื่องดื่มฟรีตลอดงาน พิเศษสุดกับการจับฉลากสินค้าราคาถูก เพื่อช่วยเหลือประชาชนกำหนดจัดขึ้นดังนี้ ครั้งที่ 1 วันที่ 26 กรกฎาคม 2565 ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี ครั้งที่ 2 วันที่ 3 สิงหาคม 2565 ณ สวนราชานุสรณ์ ครั้งที่ 3 วันที่ 9 สิงหาคม 2565 ณ สวนสุขภาพสระแก้ว ครั้งที่ 4 วันที่ 15 สิงหาคม 2565 ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี อย่าลืมมาพบกันกับโครงการเทศบาลพบประชาชนนะครับ
โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ที่โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวสิริพรกองแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยเริ่มต้นพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มของผู้แทนคณะครู ผู้แทนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้แทนนักเรียน พร้อมด้วยการแสดงรำถวายพระพร จากนั้นนางสาวสิริพรกองแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เดินทางมาถึงบริเวณพิธี พร้อมกับได้วางพานพุ่มเงิน พุ่มทอง และเปิดกรวย ถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ จากนั้นนางสาวสิริพรกองแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พร้อมนำผู้ร่วมพิธี ถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ ใจความตอนหนึ่งว่า เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2565 ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ นับเป็นโอกาสมหามงคล ที่พสกนิกรปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า จักได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ โดยเฉพาะด้านการพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงได้ส่งเสริมสนับสนุนทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง อันเป็นการแสดงถึงพระราชศรัทธา ประสาทะ ในพระพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้น ยังเป็นผลให้พวงพระสกนิกรชาวไทยต่างปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระราชศรัทธาแห่งพระองค์และพร้อมที่จะน้อมนำพระราชจริยวัตรอันงดงามในการทรงบำเพ็ญบุญบารมีไปเป็นแบบอย่างปฏิบัติสืบไป จากนั้นนางสาวสิริพรกองแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำผู้เข้าร่วมพิธี ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีพระแม่ไทย และกล่าวทรงพระเจริญ 3 ครั้ง ถวายพระพรชัยมงคล เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สำหรับกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2565 รวมถึงเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่พระสกนิกรของโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ต่างพร้อมใจการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกลฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าโดยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ